เจริญสุขบรรดาพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย มิตรในเรือนเพื่อนในบ้านมาแล้ว เมื่อวานนี้ นึกขึ้นได้ วันนี้วันที่เท่าไหร่ 23 วันศุกร์ที่ 23 ครบรอบปีแล้วนะครบรอบปีของการ ทำคลิปของอาตมา วันตรงกับวันศุกร์ที่ 23 พฤษภาคม เป็นวันดีซะด้วยนะ ครบรอบปีเนี่ย ตรงกับวันศุกร์ที่ 23 ก็คือเป็นทั้งวันอธิบดี แล้วก็เป็นทั้งวันธงชัยในวันเดียวกัน โอ้ สุดยอด <laughs> ญาติโยมอย่าไปเชื่อนะว่าวันมันไม่สำคัญ ดวงมันไม่สำคัญ เรื่องราวทั้งหมดเนี่ยมันเกี่ยวกับ ดวงกับวันสำคัญทั้งนั้นนะ ก็จะสังเกตดูได้คนที่เขาบอกโอ้ย ไปเชื่อฤกษ์เชื่อยามเชื่อวัน ถ้าเขาบอกอย่างนั้นก็เรื่องของเขาคือเขาไม่รู้จริง หรือเขาอาจจะ ไม่หวังดีกับเราก็ได้ เราก็ดูที่เนี่ยไอ้พวกที่ว่าโพธนากันโครมโครมอ่ะไม่เชื่อฤกษ์เชื่อยามไม่เชื่อฤกษ์เชื่อยาม แต่ทำไมจึงเลือกเอาวันธงชัยเป็นวันอาทิตย์บดีกันบ้างที่จะทำกิจการอันใด คนในเมืองนะ แล้วแม่ถ้าจะพูดไปเนี่ยมันก็จะไป ร่วงเกินเนาะ เราก็ไม่อยากจะไปร่วงเกินเขา <coughs> ร่วงเกินอย่างไรเพราะว่ามัน ก็เอาเป็นไม่พูดดีกว่าเนาะ <laughs> เพราะมันจะไปกระทบกระเทือนเขา หรือจะพูดดี <laughs> ให้เห็นเป็นตัวอย่างนะให้เห็นเป็นตัวอย่าง เอาไม่พูดละนะ <laughs> เพราะว่ามันก็เห็นกันอยู่ถ้าญาติโยมรู้ถ้าญาติโยม ติดตามข่าวก็จะรู้อยู่ แต่ไม่ใช่เกี่ยวกับเรื่องพระนะ ไม่เกี่ยวกับเรื่องพระ อันนี้เป็นเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เป็นเรื่องของประจำที่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เขาเคารพบูชานั่นแหละ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นี่มีหลายอย่าง ที่เราเคารพบูชานอกเหนือจาก พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระอัครสาวกแล้วเนี่ย คนไทยเรายังนิยมเคารพนับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์เยอะ ซึ่งมันก็มีอยู่ อย่างท้าวเวสสุวรรณอย่างนี้นะ อย่างพระแม่อุมาพระแม่ ลักษมีอย่างเงี้ยพระศิวะอย่างเงี้ย คนที่เขาเคารพนับถือเขาก็มีอยู่แต่เขาทิ้งพระพุทธศาสนาไหมเขาก็ไม่ได้ทิ้งพระพุทธศาสนา เขาก็ทำบุญทำทาน ส่วนเรื่องการนับถือเป็นความศรัทธาโดยส่วนตัว หรือ ว่าเป็นบุคคลที่ มีครูในตัวอย่างเงี้ยนะที่เป็นครูในตัวท่านก็เขาก็ เคารพนับถือพระพุทธศาสนาอยู่ คือพวกนี้ทิ้งกันไม่ได้อะนะถ้าเคารพ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เหล่านั้นแล้วก็ต้องเคารพบูชาพระรัตนตรัยด้วย จึงจะเอื้อผลประโยชน์ บูชาพระรัตนตรัยก็มีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ พุทธรัตนะธรรมรัตนะสังฆรัตนะแก้วสามประการ อันเนี้ย เป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้ บางคนถึงกับ พูดเป็น ประโยคเป็นวลี พุทธกับพราหมณ์ไปด้วยกัน พุทธกับพราหมณ์ไปด้วยกันก็ไปกันได้ เพราะว่า พิธีกรรมพิธีการต่างๆ ก็จะไม่แตกต่างกันเท่าไหร่ ในการกระทำ ในการกระทำแล้วมันมีจริงๆซะด้วยนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งอะไรที่เรามองไม่เห็นเนี่ยมีจริงๆซะด้วย นะ บางท่านก็มีพระพิฆเนศ เป็นครู บางท่านก็มี หลายอย่างนะแต่ว่าถ้านอกเหนือจากนี้แล้วนั่นคือเชื้อทั้งหมดนะ <laughs> ถ้านอกเหนือจากนั้นแล้วคือเชื้อทั้งหมด เชื้ออาตมาก็เคยได้พูดไปแล้วลงในคลิปไปแล้วทั้งหมดนะถ้าอยากจะรู้ว่าเชื้อมาอย่างไรเป็นมาอย่างไร ก็ลองไปติดตามดู เชื้อก็คือสิ่งที่เราไปรับเอามาไปร่ำเรียนมา แล้วก็ตกทอดสืบทอดกันมาถึงสู่รุ่นสู่รุ่นรุ่นลูกรุ่นหลานจนไม่รู้ว่า เป็นอะไรต่ออะไรไปแล้ว มีอยู่ทั่วทุกภูมิภาคของประเทศไทยสำหรับเชื้อ แล้วก็ มีอยู่ในทุกระดับชนชั้น มีทุกชนชั้นนะทุกชนชั้นทุกอาชีพมีบางคนก็อาจจะไม่ ซึ่งบางคนที่ไม่มีก็คือ มีครูในตัวเองเป็นองค์ เป็นสายเทพอย่างนี้นะ อย่างสายพระศิวะสาย พระนารายณ์สายพระพิฆเนศสายพระแม่อุมาสาย พระแม่ลักษมีพวกนี้ก็เป็นสายเทพเขาเรียกว่าสายเทพไม่ใช่เชื้อนะ ตอนนี้ ก็เกินไปซะยาวเลย <laughs> อันนี้ก็มาบอก อุปติสสะเนี่ยเมื่อได้ฟังธรรมกับพระอัสสชิแล้วก็เกิด บรรลุเป็นโสดาปัตติผล ก็นำความนั้นมาบอกกันนะมาบอกกันกับโกริตะ เพราะว่าได้ทำสัญญาตกลงกันไว้นะ ทำสัญญาตกลงกันไว้ว่า ถ้าใครพบอมตะธรรมก่อนให้ต้องมาแจ้งมาบอกกันนะ ทำข้อสัญญาเอาไว้ ก็ตรงเดินทางมาหาโกริตะ โกริตะมองเห็นอัสสชิมองเห็น อุปติสสะมาไกลๆนั่นโอ้โห หน้าตาแช่มชื่นสดใสผิวพรรณเปล่งปลั่ง เขาเรียกว่ามีออร่า <laughs> ผิวพรรณสดใสเปล่งปลั่งขึ้นมาโอ้โห ใช่อาตมาก็เชื่อว่าใช่ เพราะว่า มีความสุข มีความสุขในจิตในใจในร่างกาย เหมือนกับบุคคลที่ได้สมาธิแล้วมันมีบังเกิดความปีติมีความสุขขึ้นมาน่ะ มัน ไม่มียาอะไรที่จะไปบำรุง หรือว่าทำให้มีความงดงามผ่องใสเปล่งปลั่งมีออร่าได้รวดเร็วขนาดนั้นไม่มีนะแต่อันเนี้ยมันออกจากจิตที่มีความสุข ที่ตนเองได้เห็นธรรมได้เข้าถึงธรรมเป็นพระอรหัตผลเป็นพระโสดาปัตติผลเนี่ย ก็มีความ สุข แผ่ซ่านออกมาทั่วทุกอนูขน โกริตะก็ถามว่าท่านพบ กับอมตะธรรมแล้วหรือทำไมจึงได้ มี ผิวพรรณอันผ่องใสอย่างนี้ ปฏิสสะก็บอกว่า ใช่แล้ว เราไปพบ กับ พระ สมณะรูปหนึ่ง ซึ่งบรมครูศาสดาของท่านสอนไว้ว่าอย่างนี้ว่า สิ่งทั้งหลายทั้งปวงไหลมาแต่เหตุ สิ่งทั้งหลายทั้งปวงนั้นก็ย่อมดับไปด้วย เหตุ เพียงเท่านี้ เราก็ บรรลุโสดาปัตติผล แล้วเมื่ออุปติสสะมาบอกกับโกริตะโกริตะก็สำเร็จเป็น โสดาปัตติผลเช่นเดียวกันนะ เช่นเดียวกัน ก็ระลึกนึกถึงว่าโอ้ เราจงไปสู่สำนักบรมครูกันเถอะเนี่ยชักชวนกันเลยไปสู่สำนักบรมครูกันเถอะ บรมครูของเราอยู่ณสถานที่ใดเรียกว่า ของเราเลยนะ <laughs> จะทั้งที่ยังไม่เห็นพระพุทธองค์นะ แต่ก็บอกว่า บรมครูของเราเนี่ย พำนักอยู่ณสถานที่ใดก็อยู่ที่โน่น เวรุวัน ป่าเวรุวันโน่นพระเจ้าพิมพิสารถวายให้ อ๋อถ้าอย่างนั้นเราไปกันดีกว่าแต่ว่าทั้งสองเนี่ย มีความเคารพรักบูชา ต่อครูบาอาจารย์เป็นอย่างมาก ก็ระลึกนึกถึง สนชัยปริพาชกอาจารย์ใหญ่ ระลึกนึกถึงสนชัยปริพาชกอาจารย์ใหญ่เราควรไปชวน ปริพาชก อาจารย์ใหญ่สนชัยของเราเนี่ย ให้ไปด้วยดีกว่า แต่ถ้าว่า เหตุการณ์จะเป็นอย่างไร ตอนนี้10 นาทีเข้าไปแล้ว <laughs> ก็คงจะต้องยุติเอาไว้แต่เพียงเท่านี้เนาะเอาไว้วันพรุ่งนี้ค่อยมาพบกันใหม่ วันนี้ก็ขอความสุขความเจริญจงมีกับบรรดาท่านสาธุชนทุกคนทุกท่านเทอญเจริญพร